ไปมูฟสามตรงนี้ที่หนึ่งแล้ว ซ้ายขวา
ไม่นะติดอยู่ใต้
ใครใครกอดไปเก
เอ้ย
หันตูดมาครับใครยืนนิ่งอ่ะ
เราแป๊บนะหมอ
หมอผมหมอ
ถอยอยู่
ไอพี่ท็อปไปไหนพี่ท็อปไปแล้ว
การ์ดจอบินอะซ่อมอยู่
ใครนะ
อ๋อเห็นเข้ามา อ๋อพี่คนจะ
อ๋อ
เฮ้ยมันบินนอกเหนือจากเรา
มามามา
ได้ยินว่าพี่แท็บ
ใส่รับใส่หน้าวะ
บัวไลบัวไลจ้าที่
พอออก
squad เก้ามาจากไหนนี่
หมอทนอีกแปดวิ ฟิวปีสลิปปี้อยู่ใต้รถ
ฟิวทำไมไม่มาตามรถ
ลิงก์ไลฟ์สดอ่ะ
อะไรนะครับ เออไลฟ์สด
ใต้รถก็ไม่บอก
แต่ลิงก์ผิด เดี๋ยวเปลี่ยนลิงก์ก่อน
ว่าอยู่ต้องขออนุญาตอะไรงงอยู่ สตูดิโอ เดี๋ยวมากินมัน
เอารูปเจียทีขึ้นปก ใครเข้าธงแรกเหรอ
เฮ้ยต้องขออนุญาตด้วยนะอนุญาตคนหล่อ
เงี้ยเงี้ยเงี้ยโอ้ยเอาวีเร็วจังอ่ะ
เย็นลูกพี่เดี๋ยวความ
โอ้ย สวัสดีนะครับท่านผู้ชม
เรียบร้อยเขาพุ่ง
เอ๊ะทำไมกระตุกกระตุกวะ
ได้เวลาเหิน โอเคนี่
โอ้คนเต็มแล้ววะเอาจริงแล้วมั้งเนี่ย
เอาจริงตามกี่แล้ว
ฮะ
เอาจริงแล้ว
นึกว่าเล่นๆกันบินฮอยิงไปทั่วเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยจะยิงตูดคอยสัตว์แม่งกูโดนสวนสองนัด เหี้ยมันแหละโคตรง่ายเลย
เฮ้ยแต่ผมขับให้ เจ อาร์ ที ไม่เคยแพ้เลยนะทีเจสองอ่ะ
โอ้โหตอนขับกระเดแรกๆงั้นเลย เอา กระเดแรกกูทำสถิติไร้พ่ายประมาณอาทิตย์นึงอ่ะเล่นเลย
เฮ้ยแต่ช่วงนี้รู้สึกจะทำสถิติแพ้ไฟห้า